ตึงไม่ไหวสาวฝากประวัติในกลุ่มหางานเห็นโปรไฟล์แล้วถึงกับอึ้งค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตแชร์ต่อๆกันในโลกโซเชียล เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อไมค์ ณัฐสุภา อุราพรได้โพสต์โปรไฟล์ของตัวเองในกลุ่มหางาน ที่ทำเอาหลายคนต่างอึ้งไปตามๆกันค่ะว่า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตฝากเรซูเม่เพื่อไว้พิจารณาปัจจุบันนั้นอายุ 22 ปี จบปริญญาโทเกียรตินิยม MBA เอกการตลาดและการเงิน ในตอนนี้อายุ 21 ในขณะที่ศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์เอกการโฆษณาและการสื่อสารตราสินค้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะบริหารธุรกิจเอกธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยรามคำแหงในวัย 18 ปี เรียนควบคู่มัธยมที่ GPA 3.94 และเป็นผู้แทนบัณฑิตกล่าวนำในงานรับปริญญา ประสบการณ์ทำงานร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของ Global Brand อย่าง Bulgari และ Lamborghini ค่ะ ในตอนนี้กำลังมองหางานประเภท Management Trainee Marketing Business Development หรือ Project Management พร้อมกับเรียนรู้งานพร้อมเริ่มเดือนมกราคม สนใจงานในกรุงเทพตามแนวรถไฟฟ้าหากไม่ไกลรถไฟ สะดวกแถวพระโขนง ศรีนครินทร์บางนาค่ะ ติดต่อได้ทางอีเมลหรือ inbox ได้เลย ขอบคุณค่ะ หลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นโปรไฟล์ของเธอก็ทำเอาหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีกรีนั้นไม่ธรรมดาพร้อมกับให้เธอไปสมัครงานที่ต่างประเทศแทน อีกทั้งคนกำลังหางานก็ถึงกับปาดเหงื่อไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ